สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ FINNOMENA Spotlight เผื่อคุณพลาดอะไรไป แล้ววันนี้คุณอยู่กับผม Sprite FINNOMENA นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าคุณได้ยินเสียงผม เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับจาก FINNOMENA และเป็นอีกครั้งครับ ที่เราจะจัดโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่จะสั่นสะเทือนวงการการลงทุน แล้วก็ให้นักลงทุนเนี่ยได้ของขวัญพิเศษ พร้อมกับลงทุนในกองทุนที่ยอดเยี่ยมจาก FINNOMENA แล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูกันครับว่าในโปรโมชั่นของเรามีของขวัญอะไรบ้าง และวิธีการกดรับสิทธิ์กดยังไง เพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ finnomena dot com นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอโพสต์โปรโมชั่นของเรานะครับ เป็นแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปีละครั้งต้องเอาให้คุ้มนะครับ จากนั้นกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปนะครับผม จากนั้นครับมันจะเป็นหน้ารายละเอียดแคมเปญนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถอ่านดูรายละเอียดได้ก่อนที่จะเลือกรับของขวัญนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งโปรโมชั่นกองทุนต่างๆ ที่เข้าร่วมมากกว่า เจ็ดร้อย กองทุนจาก สิบเก้า บลจชั้นนำเลยนะครับ มีทั้ง เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็กองทุนหลายๆประเภทนะครับ เช่น Equity หรือว่าเป็น Allocation ก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลือกกันหมดแล้วนะครับ เราดูกันจนพอใจเนี่ย เราก็เลือกที่กดที่ปุ่มเลือกของขวัญได้เลยครับ จากนั้นครับ ถ้าคุณกดที่ปุ่มเลือกของขวัญนะครับ ทางเว็บไซต์จะขึ้นมาเป็นหน้าตาให้คุณเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อที่เข้าไปเลือกของขวัญอีกทีนึงนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกสามารถกดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นนักลงทุน FINNOMENA อยู่แล้ว หรือลงทุนอยู่แล้วเนี่ยสามารถล็อกอินเข้าได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับผม โอเค โอเคครับ หลังจากที่เราล็อกอินกันเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาที่ขึ้นมานะครับ จะเป็นหน้าตาของขวัญแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีขั้นตอนด้านบนที่บอกว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในขั้นตอนไหนอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเลือกของขวัญนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยจะมีของขวัญทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการมากที่สุดที่เราเคยให้นักลงทุน แล้วก็มั่นใจว่าโปรโมชั่นเนี่ยดีกว่าที่ไหนๆแน่นอนนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งลงทุนจนกว่าคุณจะได้เห็นโปรโมชั่นของเรานะครับผมเข้ามาดูครับจะมีของขวัญเยอะมากนะครับ เริ่มจากเป็นสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับไปถึงตัว iPhone เลย รวมถึงในโปรโมชั่นนี้เองนะครับ เราก็สามารถให้นักลงทุนเลือกเป็นหน่วยลงทุนได้เหมือนกันนะครับ ความพิเศษคืออย่างนี้ฮะ สมมุติว่าผมเลือกดูเนี่ยแล้วผมอยากได้ iPhone mini ผมกดไปปุ๊บเนี่ยระบบครับจะโชว์เลยว่าเราเลือกของอะไรไปแล้วบ้างด้านล่างนะครับ รวมถึงบอกถึงยอดลงทุนที่คุณต้องลงทุนเพื่อได้สิ่งของนั้นๆนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้คือเราก็เลือกของขวัญตามที่เราอยากจะได้นะครับ สมมติผมอยากจะได้ K-Cash หน่วยลงทุนด้วยผมก็กดไปนะครับ ผมกดไปปุ๊บเนี่ยระบบก็จะโชว์เลยนะครับว่าผมต้องลงทุนเท่าไหร่ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ระบบจะโชว์อีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับว่าของขวัญที่เราเลือกไปเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ครับทุกคนสามารถกดเพิ่มของขวัญได้ตามชิ้นที่เราต้องการเลยนะครับ บางทีเราอยากจะได้หลายชิ้นนะครับ บางทีเราจะได้สมมติถ้าเป็นของขวัญเนี่ยจะได้สูงสุด ห้า ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น K-Cash เนี่ยหน่วยลงทุนจะได้สูงสุดถึง สิบ ชิ้นเลยนะครับ ผมจะกดให้ดูเป็น สิบ ชิ้นเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกจนพอใจแล้วนะครับ เรากดยืนยันของขวัญนะครับ ปุ่มนี้ พอกดไปปุ๊บเนี่ยถ้าทุกคนเห็นคำว่ายืนยันของขวัญเรียบร้อยแสดงว่าคุณได้ทำการยืนยันของขวัญกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นขั้นตอนต่อไปง่ายมากๆเหลือขั้นตอนเดียวก็คือเริ่มต้นลงทุนในแพลตฟอร์มของเรานั่นเองครับผมฉะนั้น นะครับก็คือแค่กดปุ่มเริ่มต้นลงทุนตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับแล้วระบบก็จะพาเราไปสู่หน้าที่เป็น dashboard ในการลงทุนนะครับสำหรับใครที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยระบบก็จะพาคุณไปที่แอปพลิเคชันแต่ถ้าใครที่ไปในหน้าเว็บไซต์ก็จะพาไปที่หน้า ในภายในเว็บไซต์นะครับผมแค่นี้ครับง่ายๆเองนะครับในการเลือกของขวัญนะครับในการเข้าร่วมโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เหลือคือแค่ลงทุนตามกองทุนที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับหลังจากจบโปรโมชั่นเนี่ยเราก็จะมีการแจกของรางวัลนะครับไม่เกินภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาปีหน้านะครับผมสำหรับใครที่กดรับของขวัญไปแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนกองทุนไหนดีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนะครับเป็นลิงก์โพยกองทุนของเราที่เราทำไว้ให้นักลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้ง เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ รวมถึงกองทุนอื่นๆด้วยนะครับแต่แน่นอนครับสำหรับนักลงทุนที่ยังมีข้อสงสัยในเรื่องของวิธีการกดรับสิทธิ์หรืออยากจะปรึกษากับทีมที่ปรึกษาการลงทุนของเรานะครับสามารถติดต่อเราได้ผ่านช่องทางด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะและยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA นะครับอย่าลืมครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและไปดูแผนการลงทุนของเรานะครับเพราะว่า FINNOMENA เราอยากจะให้ทุกคนไปสู่เป้าหมายการเงินอย่างที่คุณตั้งหวังไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน FINNOMENA Spotlight ในครั้งต่อไปครับและเราจะไม่พลาดในสิ่งที่ดีๆที่เราจะเตรียมให้คุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ